สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สันนิบาตทีวี <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องเสียตังค์คือว่าวันนี้เย็นนี้เนี่ยเราไม่รู้จะกินอะไรกันดี
ใช่
ผมและคุณต้อมละแมดก็เลยตัดสินใจว่ามาที่ร้านเบอร์เกอร์ชื่อว่า Chris
สเต็ก
and Burger ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ขายทั้งสเต็กและเบอร์เกอร์นะครับผมและในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สิบสี่ถึงสิบเก้า มีนาเนี่ยจะมีการ challenge กันในโลกออนไลน์
ใช่ครับ
ก็คือใครที่จะกินเจ้าเบอร์เกอร์ยักษ์ตัวนี้
เบอร์เกอร์ยักษ์ครับน้ำหนัก
นี่
หนึ่งจุดห้า กิโลครับ
ข้างล่างนะ
นี่ครับอันนี้คือตัวปกติ ส่วนของหมูนะครับวัตถุดิบลับในวันนี้ก็คือ
วัตถุดิบ
มีหมูกับเนื้อนะครับหมูหรือเนื้อเนี่ยครึ่งกิโลกรัมชีสคูณสี่เบคอนคูณสี่ผักทอดคูณสี่ผักสดคูณสี่หัวหอมคูณสี่ครับ
ครับ อืม สี่เท่าจากของเบอร์เกอร์ธรรมดา ความหนักถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
ใช่ครับ
ราคาเนี่ยเนี่ยจะอยู่ที่
ห้าร้อย
ห้าร้อยสามสิบเก้าเนื้อ
สามสิบเก้าบาท
หกร้อยสามสิบเก้าคือเขามีโปรโมชั่น
เราหกร้อย
challenge ถ้าเกิดกินหมดภายใน สิบห้านาทีหรือว่ากินฟรีไปเลย
ห้านาที กินฟรีไปเลย
อ่า
สิบนาทีเนี่ยถ้ายอมแพ้เนี่ยยกธงขาวครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปคิดเรื่องราคาแล้วกันนะไม่ว่ากูจะกินหมดหรือเปล่าก็เท่านั้นแหละ
ห้าร้อยสามสิบเก้า
ผมต้องฝากถึงไอ้หลุยก่อนเลยคลิปที่แล้วครับมันท้าผมไว้
ผมขอท้าขอท้าเลยดีกว่า มีบุคคลท่านหนึ่งที่เขาแบบว่าเฮ้ยกระจอกกว่าพวกมึงอ่ะกินไม่หมดนั่นคือคุณต้อมละแมดเออ
เออ ท้ากูแบบลงรูปใน Facebook นิดหน่อยก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยกระจอกพวกมึงแบบไม่ได้เรื่องเนี่ยงั้นรอบหน้าผมจะดูคุณกินเว้ยคุณห้ามให้ใครช่วยคุณกินนะเออเอาไม่ไหวเหรออ๋ออ๋อเออไม่ต้องให้ใครช่วยหรอก
อ่า ให้ให้ เออ เทปหน้าเดี๋ยวกูถ่ายมันเลยอ่าเออนั่นแหละท้าดามเลย
มันไปกิน
ผมขอท้าเลยดีกว่า
บะหมี่ล้มยักษ์มาสุดท้ายโดนบะหมี่ล้ม
เออ เออเป็นไง
โอ้โหอับอายอับอาย
ท้องจะแตกเสียชื่อสันนิบาตหมดเออเว้ย
เขาจะแตกครับ บ่นชิบหายโคตรบ่นเลยคนที่เราโคตรบ่นเลย
เออ ให้กูกินเนี่ยกูเหนื่อยนะเว้ย
เออ เออกินเสร็จให้หมดก่อน
แล้วก็เหลือเครื่องจะเหลือเครื่องให้กูกิน
สุดท้ายใช่กินกินเครื่องที่หลังกินเครื่องที่หลังโอ้โห
วันนี้เนี่ยคุณต้องก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกันแล้วเดี๋ยว
ขนมปังกูกินมึงกินหมูเออจุ้ยเหี้ยรักเองด้วยไอ้สัสคนกากาจากมึงวันหลังอย่ามาท้ากูเดี๋ยวดูพี่น้องพี่จะกินให้ดู
เออ ใช่ คือนอกจาก challenge นี้นะครับจริงๆยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับให้กินกัน
มากินกันได้ครับร้านตั้งอยู่ที่บางขุนนนท์ยี่สิบเจ็ดครับ
ใช่ ใช่
ระหว่างยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้าตรงมาแถววัดเจ้าอามครับ
ร้านหาไม่ยากครับถ้าเกิดขับรถถึงกรมมาครับก็ดีแล้วแต่ว่าคุณเลยแล้วเลยแล้วครับให้ถอยหลัง
เดี๋ยวดูพี่พี่จะกินให้ดูขวัญตาการ challenge ปั๊บปั๊บปั๊บสิบนาทีเกลี้ยงโหมาพอดี
มาเลย
อยากจะบอกว่าผมจ่ายตังค์จ่ายตังค์เลยเนี่ยพี่จะกินให้ดูครับมันใหญ่มาก
เดี๋ยวขอ
มันใหญ่มากจริงๆครับนี่ฮะมาถึงแล้วมาแล้วครับเบอร์เกอร์ยักษ์ของเราดูหน้าผมกับหน้าเบอร์เกอร์แม่งใหญ่พอเลยใหญ่
มาแล้ว ผมนี่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูตอนกลางคืนแล้วเกิดนะมึงดูมึงดูดู
กูรู้มึงด่ากูจะกินหมดภายใน สิบห้า นาที กินฟรีไปเลย แต่ถ้ายอมแพ้นะครับ ยกธงขาวภายใน สิบ นาทีลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูจากการกินของผมเนี่ย ผมดูคร่าวๆแล้วไม่เกินสิบ
ครับ ชนะ
นาที
โอ้ใสๆชนะ
ยกธงขาวไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดหัวมันออกเลย
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวกินข้างในก่อน แล้วเดี๋ยวแป้งมายัดที่หลัง
เปิดหัวก่อนเลยเปิดหัวขนมปัง <laughs> Challenge ครั้งนี้เขาจะเป็นไอ้เหี้ยกล้องอยู่ไหนวะ Challenge ครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ อย่าลืมติดตาม
แล้วมาดูกันว่าคุณต้อมละแมจะสามารถเอาชนะแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ได้หรือไม่ เริ่มกินได้เลย
เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราแหวกหัวมาออกก่อนเอ๊ะนี่คือข้างในมันนะ
มันสุดยอดมาก
กินข้างในก่อนนะครับ นี่ผ่านไปที่สิบเอ็ดวิครับ ดูแม่งดิโอ้โห
ว่ากูอิ่มไปนี่แน่เลยอิ่มผักอิ่มผักมีเพลงฟังด้วย สุดยอด เก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระเป๋า
ไม่ใช่ครับบ้า ตอนนี้มันยังแบบสบายๆอยู่นะสองนาทีแล้วนะมึงสองนาทีแล้ว
เนี่ยมึงกดดันกูไงมึงกดดันกูเนี่ยกินยังไงวะเนี่ยดูหน้าผมไว้ดูหน้าผมไว้ โคตรหนักไอ้สัสหนักหนักเลยอ่ะหนักจริงหนักจริง
เย็น อันนี้มึงกินฮอทดอกเหรอ เมื่อกี้ชั้นแรกมันคือนักเก็ตอันนี้คือที่เป็นเนื้อเนื้อหมูที่เอามาแบบ
อืม กับเบคอนผมต้องหั่นแล้ว
มันยังมีเวลานะ
เวลามีใช่
ไม่อีกเจ็ดนาทียังมีเวลา
มึงจะพูดทำไม
มึงให้มึงได้ make decision ของตัวเองตอนนี้เขามีเทคนิคนะครับก็คือการหั่นนะครับเป็นกี่ส่วนนะ
ตัวทางทางบ้างเถอะ
เริ่มพูดไม่รู้เรื่องฮะว่าแล้ว
มันยืดไม่ได้เพื่อนมันยืดไม่ได้เพราะกูหั่นไม่ขาด
เย้
ชิ้นแรก
เยอะโอ้ยเยอะชีสป่าวะหรือว่ามัสตาร์ดเย็ดเคและชีสมันทำให้อิ่มเร็วห้านาทีผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ห้านาทีผ่านไปแล้วรู้สึกไงฮะ
อ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้ว โอ้หมูแน่นจริง
เยี่ย
ครึ่งโลอ่ะ
นี่เนื้อหมูนะฮะ ราดด้วยชีส มีเวลาอีกห้านาทีสำหรับการยกธงขาว
แต่เสร็จแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ
เฮ้ยมันมีสิบห้านาที
เก้านาทีกูยกตรงอ่ะไม่รู้ หรือมึงดูที่ของจริงด่าต้องด่าแม่งเยอะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่งด่ากูแน่นอน
เวลาอีกสองนาทีขึ้นในการยกธงขาวหมดไหม
เวลามันไปไววะ
เอาไงฮะตอนนี้เจ็ดนาทีจะแปดแล้วนะฮะแล้วมาดูสภาพตอนนี้ดูสภาพตอนนี้
มองตรงห้องน้ำไปทางไหนเป็นตามแผนที่ผมวางไว้เลย
ชนะเลิศอ่ะ
ยกตรงยกตรง
ผมไม่เคยเห็นแบบเพื่อนผมแบบว่ากินไม่หมดขนาดนี้นะฮะเป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นนะเว้ยคุณฮะมันอีกนิดเดียวมันจะหมดเวลาแล้วนะ
นี่ก็นิดเดียว
ขอนิดเดียวหมดแล้วฮะ
มึงดูกินไปนิดเดียวเนี่ย
เหลือเวลาอีกนิดเดียวในการที่คุณจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มึงมึงจะหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ผมไม่บอกว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะยกธงแบบนี้
มึงยกเลยยกเลย
ก็ต้องยอมแพ้ แม้ว่าที่แท้ฉันยังรักเธอ อยู่เลย ได้แต่ยอมรับ
สรุปแล้วนะฮะ ไม่ใช่
แพ้ดิสัส
ยกธงขาว
แล้วแบบกินอาหารไปแล้วหนึ่งชั่วโมงขยำกระดาษด้วยย่อยยับเลย
อันนี้เราจะรีวิวแล้วเพราะยังไงเราเสียตังค์แน่นอน
ใช่ คนกากๆจากมึงวันหลังอย่ามาท้ากูพี่จะกินกินให้ดู
วันหลังมึงไม่ต้องท้าเลย
บอกไว้ก่อนเลยครับว่าที่นี่ของเขาดีจริงเนื้ออร่อยมากครับ
ครับ
หนังแน่นจริง
ทีนี้มันจะเป็นช่วงของการทรมานคนดูครับ
ชีสเยิ้ม
ชีสเยิ้มๆอืมเชี่ยว
ๆดูมันยังไม่ตายฮะเบคอนยังไม่ตายมันยังสั่นยิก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 อยู่
เฮ้ ย เย้เด้
ความจังไรก็ยังไม่หายไป มึงจะบอกอะไร
ตอนเนี้ยผมรู้สึกแบบเห็นใจเด็กที่แอฟริกาอยากบริจาค
ตอนแรกจะให้คนดูน่ะอิจฉาให้คนดูแบบหิวก็หาย
ใช่
มาแดกของกูเลย มาแดกเลย
อยากกินเลยไหมกินไหมเออ
ดีนะต้นคลิปไม่ได้บอกไปถ้าผมกินไม่หมดจำหน้าไว้มากระทืบผมได้เลยดีนะกูพูดออกไปแบบนั้น
พูดใหม่สิเดี๋ยวกูไปตัดหน้าคลิปให้
กูว่ามันชิ้นนี้จะหมดไหมวะ
หมดแล้วนะ
อ้าวไอ้สัตว์มึงกินชิ้นเล็กอ่ะ
กูเท่ามึงอ่ะแล้วกูก็บันละนิดบันละหน่อยหมดแล้ว
วันละนิดวันละหน่อยเนอะข้าวเช้าพรุ่งนี้ก็งดงดยันข้าวเที่ยงเลยอ่ะพรุ่งนี้กูไม่กินข้าวแล้วกัน
ไม่ต้อง เออ บอกตรงๆว่าชิ้นที่เหลือไม่
ไม่อาจเข้าปากฉัน
ฉัน ได้ไหมกราบขอร้อง
ได้ไหม
อย่าคิดตัง
เลย
ให้ฉันล้างจานเลย
ที่นี่เขามีบริการห่อกลับบ้านไหม
ลากันไปเท่านี้แหละครับก็ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ subscribe แชร์ครับ
มึงพูดให้เหมือนเป็นพิธีกรเลย
ที่สำคัญนะครับขอบคุณร้าน Chris Steak and Burger ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำลากันไปด้วยภาพนี้แล้วกันอย่าลืมกด
ให้หลาย คน
Subscribe ถ้าไม่กด Subscribe จะทำรูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆลากันไปก่อนครับสวัสดี
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ challenge นี้นะครับก็เดี๋ยวจะรบกวนให้พี่ฝากร้าน
ครับผมต้องคริสเบอร์เกอร์นะครับอยู่ที่ถนนบางขุนนนท์นะครับระหว่างซอย ยี่สิบ กับ ยี่สิบเก้า นะครับก็ใครที่มีความกล้าแล้วก็ใครที่รู้รู้ตัวเองว่าทานจุ
ครับ
นะครับอยากลองหรือว่าอยากลองทานเบอร์เกอร์ยักษ์ๆนะครับก็เชิญได้ที่ร้านนะครับ
ยักษ์มากครับพี่
เปิดระหว่าง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถึง สามทุ่มนะครับหยุดทุกวันพฤหัสครับ
ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับพี่สำหรับอาหารมื้อนี้ขอบคุณครับ
ครับ
จ่ายตังค์กันแล้ว